สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พามาเบิ่งถั่วพุ่มค่ะ ถั่วพุ่มของเราอย่างงามเลยค่ะเพื่อนๆ กำลังงาม นี่ค่ะ บำรุงด้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำซาวข้าวค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ถ้ามันมีเพลี้ย ที่มีเพลี้ยก็เราก็เอาน้ำ ผสมกับ ขี้เถ้าค่ะ จางๆ เอามารดค่ะเพื่อนๆ อย่างงามค่ะเพื่อนๆ แต่ยังไม่มีดอกเลยค่ะ ดอกยังไม่ออก ยอดยังใหญ่นะคะเพื่อนๆ เบิ่งเนี่ย ยอดยังใหญ่ค่ะ เราก็จะได้กินถั่วพุ่มกันแล้วค่ะเพื่อนๆ ซื้อมาเม็ด 2 บาทค่ะนี่ ซื้อในเพจ ถั่วพุ่ม แล้วเราจะกินด้วย แล้วเราจะเก็บพันธุ์ของเราด้วยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ถั่วพุ่มของเรา ปลูกไว้กินค่ะเพื่อนๆ งามหลายค่ะ มาถ่ายตอนเช้าๆ แล้วติดดอกเราก็จะผสม ฮอร์โมนบำรุงของเราให้ติดดอกติดผล ไม่มีสูตรค่ะ อยากใส่อะไรก็ใส่ไปเลย ค่อยมีสูตรแล้วค่ะ ต้นมันก็งามอยู่ค่ะ ข้างๆก็เอาฟางค่ะ มาฟางมาคลุม เหลือจากฝนตกชุบค่ะเพื่อนๆ ตอนฝนตกชุบเราก็เอาฟางมาคลุม แล้วเราก็พรวนดินนิดหน่อยค่ะ เราเอาฟางมาคลุมไว้ ให้โคนเขาชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ ไม่ให้ดินมันแน่นค่ะเพื่อนๆ นะคะ ไม่ให้ดินมันแน่น เราฟางมาคลุมไว้ แล้วก็พรวนดินนิดหน่อยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้กินกันแล้ว กินถั่วพุ่มกันแล้วค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ถั่วพุ่ม ถั่วพุ่มไม่ต้องทำค้างค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องหาไม้มายากค่ะ ไม่ต้องหาไม้ยุ่งยาก ฝักเขาสิคล้ายๆถั่วฝักยาวแล้วค่ะ ฝักยาวฝักงาม แต่มันบ่แม่นกันกับถั่วปีบ้านเฮาเด้อค่ะ ถั่วปีเฮาเดี๋ยวฝักสั้นๆ ฝักสั้นๆ เกลี้ยงๆ อันนี้มันสิคล้ายๆกับถั่วฝักยาวค่ะ ฝักของเขา เม็ดละ 2 บาทนะคะ เม็ดละ 2 บาท ค่ะ ซื้อเข้ามาค่ะ ปลูกอยู่กรุงเทพมันก็งามอยู่ค่ะ แต่ว่าฝักไม่ค่อยสมบูรณ์ค่ะ วันนี้มาปลูกต่างจังหวัด มาปลูกทุ่งนาของเรา ต้นงามคัก ขอบคุณมากมายค่ะเพื่อนๆที่มารับชม มาดูถั่วพุ่มของเราค่ะ แล้วมันติดดอกติดผล เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกเด้อค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ